ลงให้ป้ากุ้งทำไงลงให้ป้ากุ้งเลย
เด็ก
จะสอนป้ากุ้งจะสอน เรียกป้าสิ
นี่เป็นนกแก้วไง
เออเบ้เป็นไร
ไม่ต้องเป็นนกแก้วแน่
เรียกป้าดิป้ากุ้งหนูไปด้วยพูดดิ
เออ มันเป็นนกกับชาติมาเกิดนี่ชาติที่แล้ว
นกอะไรนะที่แม่มาด่าตอนนั้น
นกนกชวาป่ะ นกเขาชวาป่ะ
เออมันร้องอยู่หน้าบ้านเขา อุ้ย
จับป้าจับพักป้าโอ
โอ้ย
้
โอ้ย
นี่เห็นไหมจิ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  เป็นหลายสายพันธุ์นะเป็นหนูหรือเปล่าหนูดิ่งหรือเปล่า เบ้
อุ้ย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 
เป็นสัตว์ผสมไง
แกนี่ชอบจับตูดสาวนะเบ้
ชาติมาเกิด
ถามแล้วเสียตังค์
เออ
ร้านส้มตำไม่เปิดสักร้านเลย
วันวันหยุดเขาก็อยากหยุดนะ
พักผ่อน
วันหยุดจริงๆควรควรเปิดขายนะ
เขาบอกว่าอยากกินตำกินเองเหอะวันเนี้ย
ไม่วันหยุดควรเปิดขายหรือเปล่า
บอกว่า
ทำบุญไหว้พระไป
ถามอยู่นั่นแหละบอกว่าคิดจะคิดจะกินอย่างอื่นบ้างไหม
วันค่ะ
กินแต่ส้มตำไหม อ่ะ
รางวัลที่หนึ่งมาแล้ววัดก้า
โชคลาภวาสนาวันวันนี้ได้ลาบแล้วไปเลย
เออใช่ได้ลาบปลากุ้งแล้วปลากุ้งใส่อะไรมันมีกลิ่นแปลกๆอ่ะ
ไปลาบเลย
พริกกะเหรี่ยงเหรอ
เป็นพริกลาบเหนือ
อ๋อ
มันจะมันไม่รู้อะไรบ้าง
มันต้องมีกลิ่นอะไรแปลกๆสักอย่าง
มันไม่ใช่มัน